มาถึงแล้วครับ ทางเข้าทุ่งดอกกระเจียว หรือว่าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ้งทุ่งดอกกระเจียวครับพี่น้อง ดอกกระเจียวกำลังบานครับหน้าฝนช่วงเข้าพรรษานะครับพี่น้อง นี่เป็นบริเวณทางเข้า ของอุทยานนะครับ มาถึงแล้วครับ ทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทุ่งดอกกระเจียวบานครับพี่น้องครับ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จราคาสามสิบบาทก็ นั่งรถนำเที่ยวไปส่งถึงสถานที่เลยครับพี่น้อง
ดอกกระเจียวอ่ะ
ยกปลาเขาลำเนาค่อยไปเรื่อยครับพี่น้อง
เนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติ
อีกผู้โดนก็จะไปถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วครับ
อันเนี้ยปลูกแล้วก็ใส่ไปในบ้าน ลาน
ลานหินนอครับพี่น้องลานหินนอ ลานหินนอ ขึ้นมาถึงยอดภูนะ ยอดภูที่สูงที่สุดนี่อากาศเย็นเย็นครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเดินไปเบิ้งผาสุดแผ่นดินครับพี่น้องครับ ถือว่าผาหำหดแล้วครับ บรรยากาศก็เย็นสบายดีครับพี่น้อง
มีคนถ่าย
นักท่องเที่ยวก็มากันหลายๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางต่อครับพี่น้อง เดินทางไปชมทุ่งดอกกระเจียวครับ ระยะทางก็บ่ไกลดอกครับ ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ทางที่จะเดินไปก็มีเป็นป่าไม้ครับ ตรงที่เดินอยู่นี่เป็นจุดที่สูงที่สุดของยอดภูเขาครับ อากาศเย็นสบายครับพี่น้องมื้อนี้ มาถึงแล้วครับ ทุ่งดอกกระเจียว เริ่มจะเห็นดอกแล้วครับ ไม่ค่อยมีดอก สรุปแล้วปีนี้บ่ค่อยมีดอกครับพี่น้อง ออกดอกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง เอ้ยแปลกครับ ทุกปีนี่ดอกหลายอีหลีนะครับ ฝนก็ตกดีอยู่แต่บ่ค่อยมีดอก บ่ค่อย พี่ก็เปลี่ยนป่าครับ ป่าไม้นานาพันธุ์นานาชนิดมีไผ่เพ็กเต็มไปเบิดครับพี่น้อง สรุปแล้ว ทุ่งดอกกระเจียวปีนี้นะครับ ออกดอกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองครับ เป็นจากสาเหตุที่ยังกับบ่รู้แต่ฝนก็ตกดีดีนะครับ ปีนี้ครับ ดอกบ่ค่อยมี บางปีนี่เต็มเบิดนะครับ ออกดี ปีนี้บ่ค่อยออกนะครับ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามรับชม หาไทยเอาธรรมชาตินี่แหละครับไม่พี่น้อยน้องเบิ้งครับ ถ้ามี อิหยังดีๆแปลกๆก็สิ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งครับ โปรดติดตามรับชมเด้อครับ ขอกราบขอบคุณหลายหลายครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมของช่องดอนเมฆดำครับ